คำอาราธนาพระศิวลีศิวลีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโตโสรหโหปัตญาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาศิวลีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโตโสรโหปัจญาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาศิวลีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโต โสระโหปจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาศีวลีจะมหาเทโรเทวตานะรปูชิโตโสระโหปจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาศีวลีจะมหาเทโรเทวตานะรปูชิโตโสระโหปจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธา สีวลีจะมหาเถโรเทวตาณรปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรเทวตาณรปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรเทวตาณรปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิ อะหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเทโรเทวตานรปูชิโตโสระโหปจยาทิมิอะหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเทโรเทวตานรปูชิโตโสระโหปจยาทิมิอะหังวันทามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเทโร เทวตานารปูชิโตโสระโหปัจยาทิมหิอหังวันธามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเถโรเทวตานารปูชิโตโสระโหปัจยาธิมหิอหังวันธามิตังสัทธา